พบกันอีกแล้วนะคะ จากครัวติดโบ by ครูแดง วันนี้ครูแดงจะมาสอนการทำฟักทองเชื่อมนะคะ ที่ไว้สำหรับจำหน่ายสำหรับคนที่ทำเครื่องน้ำแข็งขายนะคะ หรือคนที่ขายเครื่องเย็นๆ พวกรวมมิตร พวกไอติม พวกน้ำแข็งใสแบบนี้นะคะ ครูแดงมีวิธีการทำแบบง่ายๆที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วก็สามารถที่จะทำจำหน่ายได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนี้มีคนถามมาบ่อยว่าน้ำปูนทำอย่างไร ที่เป็นน้ำตุ น้ำปูนที่ค่อนข้างแก่นะคะ เราจะใส่น้ำหนึ่งลิตรต่อปูนแดง อันนี้เป็นปูนแดงที่กินกับหมากที่คนแก่กินนะคะ ตามตลาด ในตลาดขายของชำทั่วไป เราจะใช้สัดส่วนหนึ่งลิตรต่อปูนแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกินได้ เกินได้แต่ขาดก็จะอ่อนนะคะ อันนี้ของครูแดงยังไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวต้องใส่อีก หรือถ้าเราจะทำเยอะๆเนี่ย เราก็ใส่ไปแล้วก็ต้อง ต้องตวงน้ำนะคะ ให้มันเกิดขึ้นฝ้าบริเวณหน้าที่เขาตกตะกอนแล้วนะคะ ถ้าเขาขึ้นฝ้าหมายถึงว่าเป็นน้ำปูนแก่ วันนี้ครูแดงจะทำให้ดูเลยว่าเนี่ยครูแดงใส่น้ำไปสองลิตรนะคะ แล้วก็ใส่ปูนแดงเนี่ยไปสองช้อนโต๊ะเต็มๆเลยนะคะ อันนี้สองช้อนโต๊ะเต็มๆแล้วเราก็กวน เราใช้กวนให้ปูนเนี่ยละลายให้หมด อันนี้คือน้ำปูนแก่นะคะ ที่เราไว้ใช้สำหรับทำขนมเปียกปูนไว้แช่ฟัก แช่ที่เราจะให้เขาแข็งสักนิดหนึ่ง ที่เราจะเชื่อมกล้วยหรืออะไรเนี่ย ก็ใช้สูตรนี้ได้เลย ถ้าใครทำบ่อยๆก็ใส่ไหเข้าไว้นะคะ นี่ก็รอให้เขาตกตะกอน ไม่ต้องถึงกับตกตะกอนมากก็ได้นะคะ สีออกแดงๆก็ใช้ได้แล้ว บางคนต้องไปรอเสียเวลานะคะ ใช้ได้เลย นี้เรามาดูฟักทอง ฟักทองเราก็จะปอกล้างสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ปอก ปอกไม่ต้องหมด คือให้เหลือไว้บ้าง ให้เหลือไว้บ้างให้เขาทรงตัวนะคะ อันนี้เป็นฟักทองที่ค่อนข้างเหนียว ต้องเลือกที่เขาเหนียวหน่อย เขาก็จะมีเหนียวเหนียวหนึบหนึบหวานหวานแล้วก็แข็งด้านนอกนิดหน่อย ก็ทานกับพวกไอติมอะไรนี่ก็จะเข้ากันนะคะ อ่า แล้วปอกแค่นี้พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไส้ออก เราไซส์ออกแล้วเราก็หั่น การหั่นมี หลายอย่างนะคะ เขาจะไม่หั่นใหญ่ ถ้าใครจะหั่นใหญ่ก็ได้ แต่ว่าต้องไซส์เท่าๆกัน จะไปใส่ในพวกรวมมิตรอย่างนี้นะคะ เขาใส่หั่น หั่นใหญ่นิดนึง แต่ถ้าเป็นพวก ไอศกรีม หรือพวกน้ำแข็งใสจะหั่นเล็ก เดี๋ยวครูแดงจะหั่นให้ดูนะคะ หั่นประมาณนี้เขาไม่ยุบไปมาก แต่ว่าเราต้องเน้นเท่าๆกัน ชิ้นเท่าๆกัน แบบนี้นะคะ ถ้าจะใช้มีด มีดบางแบบนี้หั่นเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าครูแดงก็อยากให้มันมีลวดลายหน่อย ก็ใช้มีดประเภทนี้ที่มีหยักนะคะ ใช้กด แค่กดไป แต่ก็จะช้านิดนึง เพราะว่า เราจะเฉือนไม่ได้ต้องใช้กดอย่างเดียวนะคะ เฉือนเขาก็จะไม่มี รอยหยัก ถ้าเราจะทำแบบ อาชีพเลยก็ใช้มีด เฉือนให้เขามีปลายแหลม เล็กๆแหลมๆนะคะ อันนี้ก็จะมีลายสวย พอเราเสร็จแล้วเนี่ย ชั่งนะคะ เสร็จเสร็จแล้วถึงชั่ง อันนี้ครูแดงใช้ครึ่งกิโลนะคะ ฟักทองครึ่งกิโล ใส่น้ำปูนให้ท่วมเลยนะคะ เนี่ยน้ำปูนของเราสองลิตรเนี่ยก็พอดี ที่เหลือเนี่ยไปใส่โอ่งเข้าไว้หรือใส่ขวดเข้าไว้ แช่ไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็จะแข็ง แช่ไปครึ่งชั่วโมง พอได้เรียบร้อยแล้วต้องใส่มะนาวด้วยนะคะ ป้องกันไม่ให้ น้ำตาลตกทราย นี่เราแช่ไปครึ่งชั่วโมงแล้วเราฟักทองไปล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างน้ำปูนออกเดี๋ยวจะมีกลิ่นน้ำปูน เสร็จแล้วเราใส่น้ำไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาล สองขีดครึ่งหรือ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ นี่เป็นสัดส่วนที่จะพอดี นะ เดี๋ยวครูแดงจะพิมพ์ไว้ให้นะคะ ทางด้านขวามือคลิกลงไป นี่เราต้องใส่ใบเตยเข้าไปต้มเพื่อให้เขาน้ำตาลเรามีกลิ่นหอมนะคะ อ่า แล้วก็เอาใบเตยออกใส่น้ำตาลลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ครึ่งหนึ่งของฟักทอง ถ้าใครจำไม่ได้ก็บอกว่า อ่า ครึ่งหนึ่งฟักทองโลนึงก็ใส่น้ำตาลครึ่งโล อันนี้น้ำตาลจะพอดีกับฟักทองนะคะ บางทีเราไปเราทำไปแล้วเราไม่รู้ส่วนของน้ำตาล ก็ทำให้น้ำตาลมากเกิน เขาก็เกาะมากเกิน อันนี้จะเป็นพอดีนะคะ พอเสร็จแล้วเราไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้เขา เดือดหรือเคี่ยวนะคะ พอเราใส่น้ำน้อย น้ำกับน้ำตาลเท่ากันนะคะ น้ำ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาล สองขีดครึ่ง เราจะใช้ไฟกลาง ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ จะไม่ใช้ไฟแรงเลย ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย มีโอกาสที่ด้านข้างจะไหม้ และทำให้สีฟักทองของเราไม่สวย นี่ก็เป็นเทคนิคนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ สีเขาจะสวย เนี่ย เขาจะไม่เละสักชิ้นเลย ถ้าเราทำตามนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่แข็งนะคะ แข็งมากก็ไม่อร่อย เขาจะนุ่มๆ เราจะใส่ปูนไปเพื่อว่าไม่ให้ฟักทองเราเละนั่นเองนะคะ แต่เราต้องการความนุ่มไว้อยู่ อันนี้ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังมีน้ำอยู่ ถ้าเราต้องการเก็บไว้นานเนี่ย จะต้องไม่ให้มีน้ำเชื่อมอยู่เลยนะคะ น้ำเนี่ยจะไปเกาะที่ตัวฟักทองทั้งหมดเลย เราสามารถที่จะใส่โหลไว้สำหรับขายได้หลายวันนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการทำ บางคนเขาก็ยังมีน้ำอยู่เนี่ย ก็ทำให้ฟักทองเราเสียได้ง่ายเมื่อเราไปใส่ไว้ในโหลนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ เปิดไฟอ่อนนะคะตอนนี้ อันนี้จวนจะได้แล้ว ผัดไปจนกว่าน้ำตาลเนี่ยจะเข้าไปในเนื้อทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนน้ำมะนาวจะช่วยทำให้น้ำตาลไม่ตกทรายนะคะ ใส่ไปไม่ต้องถึงซีกก็ได้ค่ะ นี่คุณแดงไม่ได้ใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ใกล้ละ ใกล้ที่จะได้แล้วนะคะ น้ำจะหมดแล้วใจเย็นๆ ค่อยๆเคี่ยวไป ต้องใช้ตะหลิวที่เขามีความคมหน่อยนะคะ เพราะเขาจะได้แซะด้านล่างได้ดี ไม่ต้องกลัวชิ้นฟักทองเขาจะเละ เขาไม่เละแล้วค่ะอันนี้ได้แล้วนะคะเนี่ย เนี่ยสามารถไปทานได้เลย ทานเล่นเปล่าๆนี่ก็อร่อยเลยนะคะ ถ้าใครไว้ทำ ทำให้เด็กทานเล่นๆ โดยที่ไม่ต้องไปใส่ไอติมหรือไม่ต้องไปใส่ในน้ำแข็งใสก็อร่อยค่ะ เหมือนฟักทองเชื่อม เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองเชื่อม เป็นท็อปปิ้งนะคะ ของอร่อยๆจากครัวติดโบ by ครูแดง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามครูแดงหน่อยนะคะ